คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม ออกมาซัดเลยครับ บอกว่าโคตรจะเสียหมาบอกว่าโคตรจะเสียหมา สื่อไทยอย่าให้บังแจ็คปั่นนะครับมันเสียราคาให้คนมีปัญหาทางจิตพวกนี้หลอกลวงให้พื้นที่ออกทีวีลับหลังมันจะหัวเราะเยาะเอาบังแจ็คเคยพยายามติดต่อผมมาทาง ไลน์ Official ไอ จี Messenger ผมไม่คุยกับคนแบบนี้หรอกครับมันเสียเวลา เชื่อข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันอีกโคตรจะเสียหมามันจะทำให้สังคมบางส่วนไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้นที่ผ่านมาเขาสร้างเรื่องเท็จหลอกลวงมาเท่าไหร่แล้วให้ดูประวัติในอดีตด้วย โดยบอกว่าเป็นผ้าของคุณแตงโมที่หายไปเต้กับบังแจ็คก็บอกว่าไปเจอมาแล้วก็ตั้งข้อสังเกตใหญ่เลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปตรวจพิสูจน์สสเต้กับอดีตทนายแม่ก็ไม่ทันเกมบ้าจี้ตามสติครับสติอย่าให้ราคาคนประเภทนี้ ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมล่าสุดไปดูความเคลื่อนไหวของเต้มงคลกิตติ์ทนายกฤษณะแล้วก็บังแจ็คนะครับไม่รู้ว่าไปมาอย่างไรถึงกลายมาเป็นสามเกลอแล้วก็ทำการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดโดยบอกว่าเป็นผ้าของคุณแตงโมที่หายไปในวันเกิดเหตุเป็นผ้าลายจุดเป็นผ้าลายดอกอะครับที่คุณที่คุณแตงโมเนี่ยเอามัดที่บริเวณเอวของเธอแล้วก็มันหายไปทีนี้เต้กับบังแจ็คก็บอกว่าไปเจอมาแล้วก็ตั้งข้อสังเกตใหญ่เลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สหรัฐอเมริกาให้ผู้เชี่ยวชาญพูดก็พูดตามตรงนะฮะก็พูดมันเป็นตุเป็นตะเลยไม่รู้ว่าผ้าไปเอามาจากไหนเป็นของจริงหรือว่าของไม่จริงเพราะก่อนหน้านี้ต้องไม่ลืมนะครับคุณเต้เนี่ยก็มีประเด็นของขอนไม้จนทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางมาแล้วขอนไม้กับเรือนะครับสังคมก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนแรกเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยเต้เขามีเจตนาดีหรือเปล่านะเขาช่วยเจ้าหน้าที่ทำงานค้นหาหลักฐานตามหาความเป็นจริงให้กับ คุณแตงโมหรือว่าผู้เสียชีวิตอันนี้ชุดความคิดหนึ่งชุดความคิดที่สองปฏิเสธไม่ได้ละครับเต้เป็นสสเขาต้องหาเสียงนะครับการทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ประชาชนนิยมชมชอบและเมื่อถึงวันเลือกตั้งเขาอาจจะได้รับคะแนนเสียงก็ได้คุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคนที่เขาไม่ชอบคุณเต้เนี่ยยังไงเขาก็ไม่เลือกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะมีประชาชนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยรอบนี้ได้ใจอันนี้ก็เป็นอีก อีกชุดความคิดหนึ่งหรืออีกชุดความคิดหนึ่งก็คือ หิวแสงนะอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมมีความคิดที่ที่หลากหลายแต่ล่าสุดเนี่ยการที่ไปจับมือกับบังแจ็คไปพูดถึงผ้า ของแตงโมนะครับ ทั้งสามคนรู้ดีอยู่แก่ใจ นะ ว่าคุณทำไปด้วยเหตุผลอะไรเขารู้ดีอยู่แก่ใจนะครับว่าเขาทำไปด้วยเหตุผลอะไรนะ ผ้านั้นมันมีความเป็นไปได้คือเขาก็ต้องรู้ว่าผ้านั้นเขาไปเอามาจากไหน นะครับและสังคมเองก็มีการตรวจสอบในระดับหนึ่งแล้วว่าสีมันเหมือนกันไหมตะเข็บมันเหมือนกันไหมมันเป็นแบบเดียวกันหรือไม่ ซึ่งหลายคนก็มีคำตอบไปแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม ออกมาซัดเลยครับ บอกว่าโคตรจะเสียหมาบอกว่าโคตรจะเสียหมาสื่อไทยอย่าให้บังแจ็คปั่นนะครับมันเสียราคาให้คนมีปัญหาทางจิตพวกนี้หลอกลวงให้พื้นที่ออกทีวีลับหลังมันจะหัวเราะเยาะเอาบังแจ็คเคยพยายามติดต่อผมมาทาง ไลน์ Official ไอ จี Messenger ในเพจหลักและก็ล่าสุดสสเต้ดันไปให้ไลน์ส่วนตัวผมอีกผมไม่คุยกับคนแบบนี้หรอกครับมันเสียเวลานะมันเสียเวลาสสเต้กับอดีตทนายแม่ก็ไม่ทันเกมบ้าจี้ตามอันนี้ขีดเส้นใต้ก่อนนะ เต้เขาไม่ทันเกมหรือว่าเต้คือต่างคนต่างใช้กันเป็นเครื่องมือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ เอ่อเต้ไม่ทันเกมหรือต่างคนก็ต่างใช้กันเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะสร้างคะแนนความนิยมให้กับตนเองหรือไม่อย่าลืมนะครับ เวลาเลือกสสเนี่ยผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้มันไม่มีช่องให้กาไม่เลือก คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ มันไม่เหมือน Facebook Facebook เนี่ยถ้าไม่ชอบเนี่ยกดโกรธนะฮะ กดโกรธนะฮะหรืออาจจะกดกดหัวเราะเยาะแล้วก็กดไลค์นะ แต่เวลาเลือกสสเนี่ย คนไม่ชอบยังไงมันก็ไม่เลือก แต่ ในกระแสเนี่ยมันอาจจะทำให้มีคนชอบขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ ผมกำลังอธิบายว่าชุดความคิดของสังคมณขณะนี้เป็นแบบนี้บางคนก็ชื่นชมคุณเต้ไปเลยบางคนก็รู้บอกว่าเฮ้ยฉันรู้ทันเธอนะ อะไรแบบนี้นะไม่รู้ว่าใครใช้เป็นเครื่องมือนะสสเต้กับบริทนายแม่ก็ไม่ทันเกมบ้าจี้ตอนนี้ทนายกฤษณะแกก็ดังไปแล้ว นะ เชื่อข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันอีกโคตรจะเสียหมามันจะทำให้สังคมบางส่วนไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้นที่ผ่านมาเขาสร้างเรื่องเท็จหลอกลวงมาเท่าไหร่แล้วให้ดูประวัติในอดีตด้วย สติครับสติอย่าให้ราคาคนประเภทนี้ผมก็อธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน คนจำนวนหนึ่งก็ชื่นชมคุณเต้ ชื่นชมทนายกฤษณะ ชื่นชมคุณแจ็คว่าดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแต่คนอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าฉันรู้ทันเธอนะ เธอหิวแสงเธอไม่ได้หิวแสงหรอกเพราะว่าถ้าเธอดังเนี่ยเธอจะเอาไปใช้ประโยชน์มากมายนะคนเป็นสสเอาก็ได้คะแนนเสียงนะครับคนเป็นทนายความนะครับก็อย่างที่ผมบอกไงคือคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาไม่สนใจอยู่แล้วแต่มันอาจจะมีคนที่หลงเข้ามาชอบได้ทนายกฤษณะก็อาจจะมีคนชอบหรือว่ามี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้นวันนี้ก็กลายเป็นคนดังไปแล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือบังแจ็ค เขามีชื่อเสียงเขาได้ออกทีวี เขาอาจจะเอาชื่อเสียงนั้นไป ทำประโยชน์ในหลากหลายรูปแบบซึ่งสังคมไทยเป็นสังคมที่ว่าเวลาใครก็ตามที่มีชื่อเสียงมาแล้วแม้บางครั้งนะครับมีชื่อเสียงขึ้นมาแบบแปลกๆเนี่ย ก็เอาไปทำประโยชน์ได้มากมายนะยกตัวอย่างเช่นใครเรีย ไม่ได้ว่าแกดีไม่ดีนะแต่กำลังยกตัวอย่างลุงพลนะนะลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องหา นะครับการเป็นผู้ต้องหาในยุค สองพันยี่สิบสอง เนี่ย แล้วพอมีชื่อเสียงโด่งดังคนไม่ชอบมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วคนไม่ชอบก็ได้แต่ว่าก็แต่บ่นแต่มันจะมีคนชอบเหรียญมันมีสองด้านพอมันมีคนชอบปุ๊บเนี่ยนะครับโอ้โหผลประโยชน์มากมายก็ติดตามมาผมคงไม่ต้องยกตัวอย่างเพราะเห็นกันดีอยู่แล้วในกรณีของลุงพลส่วนเคสนี้สังคมจะมองว่าอย่างไร สังคมก็มีสิทธิ์ใช้วิจารณญาณของตนเองเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามข่าวนี้ต้องใช้สติต้องใช้ปัญญา ดูให้ออกว่าแต่ละคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีคุณแตงโมเข้ามาช่วยด้วยใจ หรือเขามีผลประโยชน์อย่างอื่นแอบแฝง แต่ท้ายที่สุดคนที่ออกมาทำนี่แหละเขารู้ดีอยู่แก่ใจและถ้าคิดเห็นเป็นอย่างอื่นโดยที่ไม่ได้ต้องการช่วยเหลือคุณแตงโมที่แท้จริงเนี่ย โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ คนประเภทนี้เนี่ยไม่ไม่ ไม่เกรงกลัวบาปนะครับไม่ได้รู้สึกสลดไม่ได้รู้สึกถึงความสูญเสียเลยแม้แต่น้อยคุณผู้ชมคิดว่าแต่ละคนที่ออกมาเนี่ยนะครับ เขามีจุดยืนแล้วก็ความคิดเห็นกันอย่างไรผมเห็นว่าโอ้เช้าวันนี้ทนายตั้มเปิดฉากซัดบังแจ็ค แล้วก็พูดถึงโคตรจะเสียหมาก็เลยเอามานำเสนอให้ได้รับทราบครับ
สวัสดีครับ โอ้ท่านมาเช้าผม <laughs> ขออภัยจริงๆครับ ขออภัยมาก อ่ะ
หมายให้ดำเนินการจับกุมตัวนายพัชระเมธียาพรก็คือเรา
ครับ
นะครับ โดยข้อหาร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ
ครับ
แสดงที่แก่ตัว เวลาโตเป็นที่สุด
สวัสดีครับ โอ้ท่านมาเช้าผม <laughs> ขออภัยจริงๆครับ
นิดนึงครับ
ขออภัยมาก
จริงๆต้องต้องขอโทษจริงที่ ที่รบกวนนะครับ
ๆอ่ะ ถ่ายคลิปไปฮะ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ
ขออนุญาต ได้ฮะ
ครับ ขออภัยครับท่าน
ได้ครับไม่เป็นไรคุณคุณแชมป์ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมมีแถลงข่าวอยู่แล้ว เดี๋ยว
ได้ได้
ได้เลย
ได้ครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันมีหมายค้นจากศาลอาญานะครับ
ครับ ครับ
ศาลอาญากรุงเทพนะครับให้ท่านพลตำรวจตรีไพโรจน์กุศิลพันธ์นะครับผู้บังคับการกองกองภูธรนะครับ
ครับ ครับ
และให้ผมพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการสืบสวน
ครับท่าน ครับ
ตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ
ครับ
เข้ามาตรวจค้นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามทับสิบสามหมู่สอง
ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ
นะครับ นะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีตรงบ้านเลขที่นี้นะครับคุณแทมเป็นเป็นเจ้าของนะ
ครับ ใช่ครับ
หมายค้นก็เพื่อนะครับเพื่อพบนายพัชระเมษิยาภรณ์นะครับเป็นบุคคลที่
ครับ อ่าผมมาแล้ว
ถูกออกหมายจับตามหมายจับเลขที่หกห้าห้าทับสองห้าหกห้า
ของศาลอาญา
ลงวันที่ห้าเมษายนหกห้าซึ่งออกโดยศาลอาญากรุงเทพนะครับ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นหมายค้นนะครับเข้าค้นเพื่อจับบุคคลตามหมายจับนี้ผมเจอตัวคนทำแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแสดงหมายจับนะครับ
ครับ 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 เดี๋ยวรอรอทนายแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อันนี้เป็น ได้ไม่เป็นไรอันนี้
งั้นจริงๆท่านเข้ามานั่งข้างในก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมทำตามกระบวนการก่อนนะครับ
ครับ
กระบวนการไอ้นั่นเดี๋ยวว่ากัน
เป็นหมายจับของศาลอาญานะครับเอพลพลพลตำรวจตรี
ข้อกล่าวหาเรื่องอะไรครับท่าน
ไพโรจน์กุศิลพันธ์นะครับเป็นผู้ร้องนะครับ
ครับ
หมายให้ดำเนินการจับกุมตัวนายพัชระเมธียาพรก็คือเรา
ครับ
นะครับ โดยข้อหาร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ
ครับ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
อือฮึ
ร่วมกันประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงโดยไม่รับอนุญาตนะครับ โดยโดยไม่ได้จดทะเบียนนะครับการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงนะครับร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จ
ครับ
หรือเกินความจริงที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค และร่วมกันเสนอขายสลาก กินแบ่งรัฐบาล และยังไม่ได้ออกยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่
ครับ
กฎหมายกำหนดนะครับ
ครับ
ก็ ปรากฏตามนี้นะครับตามเอกสารนะครับนี่คุณคุณพัชพัชระนะครับ
พัชระครับ
คุณพัชระยังไม่เคยถูกจับมาก่อนใช่ไหมครับเป็นบุคคลที่ปรากฏตามหมายจับนี้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้เซ็นรับทราบหลังหมายนะครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะรอรอทางทนายแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่เดี๋ยวผมให้ให้โอกาสนะครับ
ครับ
เพราะคุณพัชระก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ทราบให้ญาติทราบตอนนี้เป็นน้องทราบถึงการเหตุในการจับนี้
ครับ ครับ ครับ
เหตุในการจับผมแจ้งให้ทราบแล้วนะครับคุณพัชระก็มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขอรอทนาย
ได้ครับ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ความสะดวกตรงนี้นะครับโอเคครับ
ได้ครับ
งั้นรับทราบนี่เดี๋ยวเซ็นหลังหมายให้ผมหน่อยนะครับ
โอเค ได้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอยังไม่ยังเข้าเข้ามานั่งก่อนได้ครับ
เดี๋ยว ได้ครับเปิดเปิดประตู
ครับ
แชมป์เป็นไงบ้างครับพอพอเจ้าหน้าที่มาตอนนี้จะมีการแถลงข่าวต่อไหมครับ
ก็ได้นะครับ
มีครับ มีครับ
มีจะมีต่อหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
มีครับ มีครับ
แล้วรับข้อหาที่ตำรวจบอกไหมครับแชมป์ครับ
ยังยังเดี๋ยวให้ให้ทนายคุยดีกว่าครับ
อ่าโทษนะคะ อันนี้ขอรบกวนเป็นส่วนตัวให้เจ้าหน้าที่นะคะ
ได้ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้นักข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับครับครับ
สัมภาษณ์ใดๆ
ไม่เป็นไร
ครับ
นะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรไปไปไม่เป็นไร
ไม่ไม่พี่ๆเจ้าหน้าที่คนไหนหนูจะได้คะ
นั่นไงพี่เนี่ยมามานั่ง
นะครับอ่านเรียบร้อยแล้วครับแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับครับก็เดี๋ยวเฉพาะเข้าเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ
นั่งเดี๋ยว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 เปิดบ้านให้หน่อย
ใช่ใช่
คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องเข้า
ใช่
ครับ
นะครับ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเข้าเฉพาะที่จะเข้า
จริงๆที่ไม่
นั่ง
ทำการ
อนุญาตก็คือยังไม่ได้ให้ถ่ายด้วยซ้ำนะคะ
ได้ครับครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ ก็นั่งข้างในก่อนไหมครับ
ได้ฮะแล้วก็เปิดเปิดประตูครับก็เดี๋ยว
เชิญเชิญเจ้าหน้าที่ได้เลย
อ่ะ
ได้ใช่ก็เข้าไม่กินคน
ผมขอขอขอเป็นท่านละกันครับท่านสองคนด้วยนะนั่งรอข้างในนะ
ขอสามคนมาแดนด้วยขอขอสามคนนะ
สามคน
ร้อนนะพี่
ขอขอสามคนนะครับ
ครับ
ขอผู้ขับยานี่คนหนึ่ง
ได้ครับ อ่ะ พอดี
หมาไม่กัดนะ
ไม่ไม่กัดครับ
นั่งพักก่อนครับนั่งพักก่อนครับ
เดี๋ยวอยากได้นั่งเก้าอี้ข้างนอกใช่ไหมนี่
ขนหมาเยอะหน่อยนะคะ
ผมไม่เป็นไรฮะ รับรองมาหมาไม่กัดผมแน่เลยมันมีกลิ่น
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ขออนุญาตขอโทษครับป้าลบไม่ได้ไม่ได้รองรับนะฮะนั่งก่อนนั่งก่อน
ตามไปเลยครับ
ท่านนั่งก่อนครับท่านนั่งก่อนครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็
หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคล สามารถสั่งซื้อไส้อั่วยุคลได้ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคลคัดสรรมาเป็นอย่างดี แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ที่สำคัญได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคลได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างของคอมเมนต์เราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดซื้อผ่านทางไลน์ได้เลยค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะส่งช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ชัวร์กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox รับรองความอร่อย ส่งถึงบ้านรวดเร็วชัวร์ค่ะ